สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ DJI แฟนธอมโดรนเกษตร วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่คอมเมนต์กันเข้ามาใน TikTok นะครับ เริ่มจากคำถามแรกเลยก็
ครับผม มอเตอร์น้ำเข้าทำอย่างไรง่ายนิดเดียวครับเจอจ่ายจบของใหม่เรามีขายนะครับ
งั้น
ของใหม่เรามีขายไม่ต้องกลัวเนี้ยเจอจ่ายจบไม่ต้องไปหาปัญหาให้มันยุ่งยากครับตังมาของไปถึงบ้านไปเปลี่ยนซะนะครับแต่ถ้าตังไม่มีเราบอกวิธีแก้
วิธีแก้มันจะมีน็อตยึดตัวฝาตัวนี้ไว้ 4 ตัว ถอดใบพัดก่อน แล้วก็ถอดฝาตัวนี้ออกมาไล่ความชื้นออกจากในมอเตอร์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแม่เหล็กอยู่ด้านใน แนะนำให้ใช้ลมแรงดันสูงๆหน่อยนะครับ เป่าให้พวกน้ำอะไรเงี้ยครับออก แต่ถ้าเราเปิดดูแล้วมันมีรอยไหม้หรือมันมีรอยเสียหายไปแล้วเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้มอเตอร์ลูกนี้ต่อนะครับแนะนำให้เปลี่ยน
ครับ อ๋อ ที่ไหนไม่มีขาย
เรามีขาย
เรามีขาย
ทั้ง 20 และ 40
คำถามต่อไปถังหว่านล้างได้หรือไม่ ถ้าอันนี้เราลองทำเป็นคลิปให้ดูแล้วก็ไปหาดูนะคำถามต่อไปเลยครับโอ้เล่นทำไงล้างได้ไหม
ล้างได้ครับมัน
มีชิ้นส่วนที่แบบต้องระวังมาตรวจสอบ
ใช่ มันมีชิ้นส่วนที่ระวังนะครับ วิธีถอด วิธีใส่ แล้วก็จุดที่ล้างได้ แล้วก็ล้างไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้ย้ำอีกทีนึงก็ถอดหัวกระจายออกมา ส่วนตัวถังเนี่ยล้างได้ปกติ
ครับ
ส่วนที่เป็นหัวกระจาย อันนี้ก็มีส่วนที่โดนน้ำได้และโดนน้ำไม่ได้
ก็ล้างเสร็จก็ควรจะเป่าให้แห้ง
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นได้ขึ้นสนิมใช่ไหม
ใช่ครับถ้าปุ๋ยผสมไปกับปุ๋ยเลยเหรอ
อ๋อ
จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆอะครับ
ใช่
ก็อย่าให้มันมีความชื้นจนเกินไป อย่างเหมือนพวกข้าวแช่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ชื้นมาก แต่ว่าหลังจากการใช้งานเนี่ยควรทำความสะอาดทันที
ข้าวแช่ที่แบบอยู่ในถ้วยเพชรบุรีอร่อยนะ
อร่อยเลยข้าวแช่ ไม่ใช่สิ หมายถึงข้าวแช่น้ำ
อ๋อ
ให้มีรากงอกออกมา เตรียมหว่านนะ
อ๋อจำวานโอเคต่อไปนะครับเกิดข้อผิดพลาดเรดาร์ต้องเช็คอะไรก่อน
ถ้ายังอยู่ในประกันเนี่ยแนะนำให้ยกเข้ามาที่ศูนย์ได้เลย เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะอันตรายในเรื่องของเรดาร์ที่มีข้อผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หน้าหรือเรดาร์หลังเรดาร์หน้าพูดถึงการทำงานของเรดาร์ก่อนมันจะเป็นมีแกนแล้วก็มีตัวรับสัญญาณเนี่ยหมุนอยู่ด้านใน ถ้ามันมีเสียงฝืดผิดปกติ ถ้าอย่างนั้นควรเข้ามาเช็คได้แหละความร้อนนะครับลองจับตัวกระป๋องเรดาร์เนี่ยว่ามันมี
ครับ อ๋อ ร้อนหรือเปล่า
ความร้อนสูงหรือเปล่านะครับถ้าร้อนเกินไปร้อนผิดปกติ อันนี้ก็ควรเข้ามาเช็คอาจจะเป็นที่แกนมันฝืดแล้วก็ลูกปืนมันฝืดอะไรเงี้ยครับก็ถ้ายังอยู่ในประกันก็แนะนำให้เคลม
ถ้าไม่อยู่ในประกัน
ถ้าไม่อยู่ในประกันอันนี้เดี๋ยวก็ต้องคุยกันอีกทีว่าจะเป็นการซ่อมหรือการเปลี่ยน
เจอจ่ายจบ
ส่วนเรดาร์หลังที่เคยเจอนะครับมันจะฟ้องเกี่ยวกับเรื่องการผิดพลาดในการลงจอด มันจะทำให้การลงจอดเนี่ย วัดระยะของพื้นเนี่ยผิดพลาด ถ้ามันฟ้องขึ้นมา
ครับ
หรือเราลองไปเปิดปิดเรดาร์นะครับ
อ่า
ถ้าเปิดแล้วเรดาร์ไม่ฟ้องพิกัดหรือไม่ฟ้องวัตถุที่อยู่ด้านรอบลำเนี่ย
อืม ไม่ฟ้องข้อผิดพลาด ครับ
อันนี้แปลว่าเรดาร์เริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอาการอยู่ในประกันแนะนำให้ยกมาศูนย์
ยกมาศูนย์
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่อยู่ในประกันทำไงครับ
ถ้าไม่อยู่ในประกันส่งมาซ่อมส่งมาดูอาการเช็คก่อน
ส่งมาเช็คก่อน
ซ่อมไม่ได้เรามีเปลี่ยนเลยทันที
โอเคเจอจ่ายจบเหมือนเดิม
เจอจ่ายจบ part ใหม่ของใหม่ไปเลย
โอเค
สุดท้ายมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะฝากตอนนี้นะครับ DJI Phantom โดรนเกษตรเรามีโปรเจกต์ที่จะทำการเปิดคอร์ส สอนอบรมมีทั้งคลาส basic
Basic
มี professional
ก็อะไรนะคอร์สที่ออกไปทำงานได้จริง
ใช่ ก็รอติดตามกันว่าคอร์สเนี่ยจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะคลอดเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันได้เลย
ครับ แบบไหนนะ ครับ ความรู้เพิ่มเติมจากพวกเราเราก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้นะครับผมเอาไปปรับใช้กันซื้อมาแล้วแบบอาจจะอยากได้เทคนิคเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้งานโดรนเกษตรซื้อโดรนมานะครับแล้วก็อยากให้เราสอนเรามีบริการให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแฟนธอมโดรนเกษตรนะครับเราต้องไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ทำได้ก็ได้ ทำได้ก็ได้